ฮัลโหล ก็กราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ในเกม 1 2 3 มินิเกม ตอนนี้เรากำลังจะมาอัดเกมนี้อีกรอบหนึ่ง ไม่ได้อัดมานานแค่ไหนแล้ว ก็ขึ้นรูปไปดูว่าไม่ได้อัดนานมาแค่ไหนแล้ว 3 เดือนกว่าอีดอก ไปแล้วก็จะมากับน้องสาวจอมป่วนอีกคนหนึ่งก็คืออีแลบ ตอนนี้เราก็จะเล่นมา2คนแต่มันไม่มีอีน้องหวานมาด้วยกับอีมิ้นมันก็เลยเหงาก็เลยเอาบอทมาด้วยแม่งเลยแล้วกัน <laughs> โอเคมาเลือกเกม
เอาเกมนี้เอาเกมนี้จะตบบอท เกมนี้แล้วก็เกมนี้
แล้วมึงเอาเกมอะไรเนี่ยเกมลักขโมยแล้วก็เกมที่ยิงโคตรจะว่าว <laughs> แล้วก็เกมนี้ด้วยแล้วก็เกมซอมบี้ I am zombie มาฉันจะเอาเกม อะไรเดี๋ยว <laughs> เอาเกม
ไม่ 1-1กับบอทปะทะบอทด้วย เอาเกมนี้ด้วย
เอาเกมนี้ตัดมิตรภาพของพี่น้อง <laughs> ไป let's go เกมนี้ให้เราขโมยพวกกุญแจแต่กูได้แต่อีแล้วแม่งเลาะ
เอ้า
ไป เหี้ย แม่งเฝ้าหน้าบานเลยนี่ก็มา โอ้ยเนาะ ได้เหลี่ยมมันไปทำในห้ายังบ่นั่นนะ มึงดูมันเฝ้าก็เจ <laughs> เฮ้ยเนาะ มันเฝ้าก็เจเป็นอันนั้นเลย มันเฝ้าก็เจเป็นกระดูกเลย
จะได้กุญแจครบแล้ว
มันก็มาดูตรงนี้ก่อนที่นัวเนี่ยในการที่กดสงคราม มาไม่โทรศัพท์อ่ะ โอเคลักษณะ กูได้2
เล่นกับบอท
เล่นกับปัดแล้วต้องทำไง
ฆ่าบอทเป็นตัวแรก
นี่ไง
เอ้า
โคตรว้าว
บอทมันยังฉลาดกว่าเราอีกทุกคน
นี่ไง
ไอ้เขียว
ไอ้เหลืองมึงไปตายห่าซะมึงไปต่างโลกใช่ดอก
ทำมาทำกลับไม่โกง
นี่ไปต่างโลกใช่เหลือง
แต่มันโกงที่ว่าเรายิงบอทมากเกินไปแล้ว
ว้าวทั้งสอง
ไอ้
อีเนี่ย แต่กูโชคดีที่กูมีเต็มหัวใจ โอเคมาการ1-1ยิง
เออ
แคทเธอรีนยิงมัน
อ้าย
ว้าวทั้งสอง
เสียดหน่อยไปนิดเดียวอ้าย
ยิงไม่โดน แคทเธอรีนตาเหล่ไหมเนี่ย เอา
เสียดหอยฉันไปนิดเดียว
ไอ้ <laughs> เฮ้ยเนาะ นี่เนี่ยเอาอย่า
ยิงตรงใจกันเลย
นี่เนี่ย ฟาวทั้งสอง เกมนี้มันจะจบไหมเนี่ย ไอ้
ตึง
เกมอ่ะ มันชนะสองคิ
คนตึงอะครับนั้น
แต่กูก็ได้บวก2
ฉันรู้นะคะ ว่าคุณกำลังตอแหลค่ะ
เกมเป่าผี เขาว่าสามารถเป่ากันได้แล้วก็เป่าซอมบี้ที่กระเด็นไปหาเพื่อน
สีแดงเป็นใครวะ เฮ้ย
โอ้โห ไอ้ห่า เมื่อกี้
ชนะแบบงงๆ
กูวิ่งหนีซอมบี้แทบตายแต่ดีดับมันโดนซอมบี้ลากคอไปแดก โอเค เกมนี้มันเล่นยังไง ให้เรายิงว้าว เกือบโดนหัวกูไหมล่ะ เอา
เออ บอทเชี่ยยิงอะไรโดนขนาดนี้
โคตรว้าวว้าวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่บอทคืองงมากว่าบอททำไมตึงจัด
นี่เนี่ย ตึงจัดเมื่อกี้กูเห็นบอทยิงโดนตัวเอง เฮ้ย มึงมานี่เลย
อุ้ยจอลี
แต่ทุกคนอยากรู้ว่าพื้นห
จะพูดจะไปโอ้โห มึงหันกล้องอ่ะเวลามึงหันตรงไฟฉายกูด้วย นั่นอุ้ยตะลือ ไอโอมโอม โอม โอม ไอโอม เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
อกนี่มันมีไว้ทำไม
เออ
เอ้า อีกแล้วเหรอสนะ
เมื่อกี้เป็นอะไรทำไมมันถึงตุยตรงนั้น
มึงกลายเป็นตะลือตกบ้านไง
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
นั่นมันวันพีช
ฉันจะเป็น ผีบ้าเอ้ยไม่ใช่ฉันจะเป็นแมงมุม นี่ทุกคนเราจะมาบอกเคล็ดลับนะ ให้เรามาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วผีก็
แม่งพีบินมาห้าเราเดินไปท้องไปตาย
นี่ ฉันบอกแล้วว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัด
เออแม่ไอ้นี่มันสุสานจับไปสิอันนั้นแต่กูจะ
มา
มึงไปเลยเอาไปเด็ก
บัตรเชี่ย
ปอดทำดีมากเดี๋ยวฉันจะเพิ่มค่าจ้างให้แก2 บาท เอาไม่ได้แดก
ทั้งบอททั้งหัวหน้ามันเลยเนาะ
โอ้ยโดนหัวไปเต็มๆยิง แคทเธอรีนมึงยิงว่าวมากยิง ยิงเอ้า
เออ
เสียหัวกูไปทีเดียว เอ้าอีห่า กูลืมไปว่าเกมนี้อย่ายืนนิ่ง
มันไม่รู้ว่าทางจะไป
เรียบร้อยเราใส่นะ พี่เฉียม สัตว์เพิ่มมึงได้ศูนย์เพราะว่าตอนนี้มันมีเบือดพี่เจี๊ย มาลุ้นกันว่าใครจะชนะเกมนี้แหละที่เกมที่ผลักกันตกเกือบตลอดเลย เอาอย่าไปสวรรค์
พวกเธอทำแบบนี้กับฉันไม่ได้พวกเธอยุฉันออกไป
โอ้ my god เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วมัน
บอทสลัดกว่าคน
ผู้ชนะคนที่หนึ่งก็คือไอ้สีเหลืองอีดอก ถึงก็ได้บวก
มันลำไย
เกมมันหมา
ไม่มือฉันลื่นมากๆเลย
มึงไปใส่น้ำมันมาปะ
โอ้
ส้นตีนค่ะไอแอมส้นตีนไอแอมส้นตีนไอแอมส้นตีน มึงมานี่เลยอีดอก
อย่าเอาฉันนะฉันเป็นพี่ฉันเป็นน้องของเธอนะ
ระเบิดเวลา แล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันเดินตามกันเป็นรถไฟเลยเนาะ ตาย เรียบร้อยกลายเป็นโกโก้ครัช มึงงั้นนี่ กูไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยแล้วเกมอะไรเกมสุดท้ายวะน่ะ
เกมนี้มั้ง
มั้งกูจะเรียกเกมมันเกมเอากระปั้นทุดเหรียญแล้วก็เหรียญไปก่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ฉันคือมนุษย์ต่างดาวนี่เกมสุดท้ายแหละ ว้าย โอ้โหเสียงหัวของเธอ
เอ้าอีหายบอดวีน โอ้โหบอด
โอ้โห ดูบอท
นี่ของกู
มันต้องเป็นระเบิด
ไอ้
บอทเวน
มึงบอดไม่มือไวอ๋อ
โอ้โห
ขึ้นยังหมอ5 นาทีสิไอ้ของกู
ทีนี้กูจะสลัมว้ายสำละหนี้ได้ไหมเนี่ย
เกติดนี่
โอ้
อีแหละไม่ติดนี่อีแหละไม่ติดนี่ฮะ ฮะหลบกันตลอด บอดไอ้ซี่เขี้ยวโคตรมือไว
นี่ทำไมมันพูดยาว
เองบทซี่เขี้ยวโคตรมือไวจ้ะแต่ฉันก็เชียร์เนี้ย โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้เวลอัพเสยอัพแม่งไงแล้วกัน โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้นะ ก็อันนี้เรา
พี่จ๋า พี่ช่วยสอนฉันทีจ้ะ สอนวิชาหาผัวให้ฉันทีจ้ะ
ก็จะติดไม้กวาดบินไปหาผัวก่อนแป๊บนะคะบ๊ายบาย